สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า มื้อนี้ย่างมาคอกกระต่ายก่อนเด้อจ้า ว่าสิมาถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนาให้เบิ่ง แต่ว่าสองหนุ่มนี่ย่างนำก้น จ้าคุณย่างมาเฮ็ดหยัง เอ้าคุยอีก สวัสดีเหรอครับ เก่งมากเลย เก่งมากเลยพี่ตีลี่ ต้องเดินมาตามเลย โอ้ พ่อใหญ่อันนี้ สิมาถ่ายท้องนาเด้ บ่ได้มาถ่ายเจ้าเด้นี่ มันสิได้เบิ่งอยู่บ่ท้องนานี่กับดอกไม้นี่ บรรยากาศยามเช้าเด้อจ้ะทุกคน ได้ยินเสียงระฆัง ต้นข้าวเพิ่นงามงามเด้อทุกคนเบิ่ง ออกฮวงแล้วจ้ะ ออกฮวงแล้ว ข้าวเพื่อนบ้านเด้อจ้ะ บ่แม่นข้าวป้าดอกค่ะ เป็นข้าวเพื่อนบ้านจ้ะ แต่ว่างามแฮง งามคักๆ โอ้ย ได้ยินเสียงขันของตีลี่แล้วบัดนี้ พระอาทิตย์บ่ทันขึ้นค่ะ แต่ว่าท้องฟ้าก็สวยงามอยู่ งามงาม บ่ถ่ายเพิ่น เพิ่นก็ขันให้ฟังเด้จ้ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แต่สาวอีกแล้ว แต่สาวอีกแล้วจ้า โอ้ เสียงเพราะมากเลยครับ
อีกหน่อย อีกหน่อย อีกหน่อย
อีกหน่อย ลุงขออีกหน่อย แต่สาวอยู่ลุง โอ้ย จะแม่นอยากโชว์เด้นี่
อีกหน่อย
อยากโชว์ค่ะ
อีกหน่อย
<laughs> ตีลี่สั่งได้ครับ ตีลี่สั่งได้ อันนี้ก็จ่มย่างจ่มอยู่เด้นี่ นั่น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  เล่นแล้ว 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 ไหนหล่อไหม ดูดิ ดูดิว่าหล่อขนาดไหน
อีกหน่อยลูก อีกหน่อย
บ่นอยู่นั่นแหละ บ่น บ่น บ่น
อีกหน่อย เร็ว
ได้แต่บ่น ขันก็ไม่เป็น <laughs> เบิ่งไก่มักหย่องทุกคน ลุงว่าขออีกหน่อย อีกหน่อย เพิ่นก็ไปขันให้ฟังเดี๋ยวนี้
อ่ะ อีกที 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 เร็ว อีกที อีกที อีกที
เอา ย่างไปหา <laughs> ย่างไปเหรอลุง โอ้ย สั่งได้คักเนาะ
อีกที อีกที อีกที
บรรยากาศบ้านสวนเด้อจ้ะทุกคน ย่างไปรอบๆ อันนี้ต้นสนงามๆ มีดอก ดอกอีหยังเนาะ เบญจรงค์ห้าสี สีม่วงเพิ่นขึ้น งาม ติลี่เพิ่นไปขันให้ลุงฟังแล้ว เพราะว่าลุงเอิ้น อันนี้ไก่ตัวแม่ เอาไม่มาเหรอ ติลี่ไม่ตามมาเหรอ ไปยืนขออีหยังกับลุงเนาะ ดอกไม้ ที่เข้าหน้าหนาวแล้วออกดอก เกือบทุกอย่างเลยจ้ะ สวยงาม พระอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้น ถ่ายย้อนแสงก็สีดำๆ แหน่จักหน่อย ย่างมาแถวขอบสระ อีกเดือนหนึ่งก็สิเห็นแล้วเด้อจ้า ลัดดาวัลย์สิออกมาให้เห็นแล้ว ตอนนี้ยังเขียวอยู่ค่ะ หม่องซุ่ม อีกจักหน่อยก็สิขาวโพลนหอม กลิ่นหอม บรรยากาศรอบๆ สวนเด้อค่ะ บานบุรีนี่ก็ออกดอกสวย สวยงามค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ ตะเว็นกำลังสิขึ้นเด้อจ้ะทุกคน แต่ถ่ายไปทางนี้มันย้อนแสง มันสิบ่ค่อยสวยปานใด อันสูงๆ นี่ก็ต้นหลิวเด้อจ้า ต้นหลิว สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่แหน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ